สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy ด้วยครับ วันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกม ทุ่งทุ่งทุ่งนั่นเองนะครับท่านผู้ชมแน่นอนนะครับผมผมจะบอกว่าไอ้เจ้าตัวทุ่งเนี่ยมันมีญาติโกโหติกาอีกหกตัวนะครับผมก็เลยจะมาไล่เก็บทีละตัวนะนี่ไง ตัวที่สองน่ากลัวมากหนีก่อนครับไม่ไหวแล้วเราจะต้องหาเจ้าตัวนี้ครับท่านผู้ชมนะ เฮ้ยหนีก่อน หนีก่อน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 ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว มันตามฉันมาแล้ว มาแล้วครับ เอ้า โอเคหายไปพอดีครับท่านผู้ชม มันหายไปพอดีนะ มันมีญาติโกโหติกาของมันอีกหกตัวตัวนี้คือตัวที่สองเลยนะผมจะพาเพื่อนๆเล่นให้หมดทั้งหกตัวเลยนะครับ นี่คืออะไรวะเหมือนกระป๋องแป้งเลยวะ มาแล้วครับ นั่นละ แต่ดูเหมือนตัวนี้จะช้ากว่าทุ่งวะเนี่ยทุ่งโคตรเร็วเลยอะ เอ๊ะเมื่อกี้ผมเห็นไม้นะตอนนี้ครับ เก็บให้หมด ตรงไหนนะที่มันมีตัว นู่นไง ผมจะพยายาม มาแล้วครับ โอ้ยมาแล้วใกล้ด้วย โอ้ เห็นแล้ว เห็นป้าผมโยนแล้วนะ ผมโยนแล้วครับ แต่มันไม่เป็นไรอ่ะ ให้ตายเถอะ เก็บเจ้าตัวหลอดวิ่งไวดีกว่า หาดูแถวนี้ก่อนนะ มันน่าจะมีแผนที่ให้ด้วยมันจะได้ง่าย โอ้ยมาแล้วอ่ะ และ ซอยนี้อาจจะมีก็ได้เนี่ย โอ้โห อยู่ด้านหลังว่ะ เฮ้ยแล้วอยู่ด้านหลังอ่ะ เฮ้ยไม่ไหว โชคดีที่มันหายไป ผมว่าหน้าตามันคุ้นๆอยู่นะเหมือนใครนะ เหมือนประธานาธิบดี อะไรสักอย่างหนึ่ง คุ้นๆเลยนะถ้าเพื่อนๆดูดีๆอ่ะ คุณมองแว็บแรกปั๊บคุณจะคิดออกทันทีว่าคือใครแต่ผมไม่พูดนะ ไอ้เหี้ยมาแล้วอ่ะ เอาทางตันด้วย โอ้ my god ดูดิเว็บแรกเหมือนเลย โอ้ my god มันเอาชีวิตที่สองผมไปแล้วฮะ เหลือชีวิตเดียวเท่านั้น ให้ตายเถอะว่าเจ้า ไม่เป็นไรครับ เอาเท่าที่ได้แล้วกัน มันมีตั้งหกตัวเลยนะ โอ้โห แล้วคือประเด็นคือมันมาไวมาก เฮ้ยติดติดอะไรแล้วโอ้โห my god ไอ้เหี้ย โอ้ย โอเคนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามตัวต่อไปด้วยนะครับ มันมีอีกตั้งห้าตัวนะ อันนี้คือตัวที่สองนะครับผมมันมีญาติทุ่งมันมีญาติอีกทั้งหมดเอ่อหกตัวนะครับ นี่คือตัวที่สองนะครับ ไปดูตัวที่สามกันด้วยนะครับท่านผู้ชมนะโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ